สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เดี๋ยว มาดูพระบ้านพี่เขานะครับพอดีนัดมาดู พระบูชาองค์หนึ่งนะครับพี่มีองค์เดียวใช่ไหมครับ
องค์เดียวครับ
ยังอย่างอื่นมีไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเนาะ โอเคเดี๋ยววางดูตรงนี้เลยก็ได้
เอาคนนู้นได้ไหม
เอาตรงที่หน่อยเอาเข้ามาอีกหน่อยก็ได้เข้ามาอีกตรงนี้ดูตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนนู้นดีกว่า
ฮะ
อย่าเอาผมเลยเดี๋ยวเขาเห็นผมแล้ว
อ๋อได้ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายคนละเอาไม่ต้องถ่ายเห็นพี่แล้ว
เออเออใช่
เออเอาแค่นี้พอโอเคโอเค
แล้วถ่าย
ไม่ไม่ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายเห็นพี่เขา
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวเขาเห็นหน้าผมอย่างเงี้ย
ได้ไม่เป็นไร
ดูก่อนนะดู
บูชาแล้วอย่างอื่นมีอีกไหมพี่
เนาะ
อย่างอื่นไม่มีฮะมีอันเดียวเหรอ
อืมไปอย่างเงี้ยแหละเอาไปแล้วขายได้อย่างอื่นก็ ไม่มีไม่มีอะไร
อ๋อที่บ้านพี่ที่นี่ก็ก็ขายผ้าด้วยเหรอ
ก็ต้องเปิดเลยไว้ซื้อไว้แบบ
เปิดเปิดหน้าหน้าร้านนี้ด้วยใช่ไหม
เปิดไว้
แง้มแง้มดูหน่อยได้ไหมนิดสักนิดนึง
ไม่ค่อยมีอะไรหรอก
เหรอ
อย่างอื่นเราก็ไว้
แล้วนี่บูชาอะไรพี่ถ้าบูชาเนี่ยเล็กๆดูดิเอามาดูดิ
เออ อย่างอื่นเราก็เอาไว้แบบใครเหมาเราก็เหมาอะไรเงี้ย เนี่ยไม่มีอะไรเราอย่างนั้นน่ะดีแล้ว ไม่มีอะไร
อืมอันนี้ใหม่
เออ
<laughs>
อย่างนั้นน่ะดีแล้วผมเสนอให้เลยของ
อืม
อย่างเงี้ยดีแน่
ไม่เห็นหลังเนาะ
อืมอย่างเงี้ยมันก็
เล่นฝังลงไม้เลย
อย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างนี้มันไม่ใช่พ่อขอมหมดเออ
มาดูอันนี้อันนี้
แต่อย่างนี้มันเก่าอะนะ
เดี๋ยวพี่ถือนี่
โคตรเก่าอะ มันจะเป็นดินไปแล้วอะ ทีแรกว่าจะมาแปะไว้อีกหน้าไง ขี้เกียจไปเซาะแล้ว
ก็เป็นพวกชินเขียวนะ
โลก
อืม
เราท่านะเนี่ย
อืมหนาหนาดิหล่อหนาดิ
เนาะหนาดีนะ
อืม
แล้วผมว่าเอ้ยเรามาแปะไว้ดีกว่าว่าเพราะเราก็ไม่ได้ปล่อย จะปล่อย
เผลอๆมันจะคล้ายๆกันด้วย
ผมว่าจะแกะจะแกะอยู่
อันนี้อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ผมดูเป็นชิ้นเงินนะ ผมดูเป็นชิ้นเงินนะมันยุ่ยแล้วตัวนี้นี่เลยนะ
อืม อืม
แม่งโคตรเก่าอ่ะอันนี้ผมดูแล้ว แล้วหล่อหนาดีด้วย
รอนะดี อันนี้เท่าไหร่พี่
ชอบอันนี้ อันนี้ตีเป็นที่ไหนเนี่ยไม่ใช่หลวงพ่อขอมหรอก
อืม
ใช่อย่างเงี้ยใช่
มันออกหลายที่นะอืมใช่อันนั้นอันนั้นพอของ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันจะออกตะกั่วแต่อย่างนี้มันจะออกเป็นชิ้นเงิน
อืม
ก็ดูเนี่ยมัน
พอมีซ่อมหน่อยเหรอ
ยุ่ยจนคืนสภาพไปแล้วอ่ะ
เอาลองตีรวมกันก็ได้สองอันจะเอาเท่าไหร่อ่ะเผื่อซื้อได้คู่ก็เอาไป
ห้าพันหน่อยนะ ไม่เป็นไรราคาตีอยู่ที่ราคาต่อรอง พอซื้อไปก็ต้องมีกำไรเข้าใจอยู่
ต้องมีอะต้องมีบวก แล้วพระแบบนี้แขวนไม่ได้นะพี่ตั้งบูชาอย่างเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ แต่ผมดูเก่าแล้วนะ รอหนาด้วยหนาป่ะ
มีซ่อม
ยุ่ยจนจะคืน